สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mentor Gym Athletic School วันนี้ผมจะมาสอนท่าเล่น Smith Bench Press ท่านี้นะครับจะได้กล้ามเนื้ออกส่วนกลางนะครับ ท่านี้ถ้าใช้เครื่องสมิธเนี่ยจะง่ายกว่า free weight คือมันจะล็อกมุมให้เราแล้วสำหรับมือใหม่เนี่ยเล่นง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเล่นเล่นยังไง อย่างแรกนะครับ ตัวเบาะเราเนี่ยเราจะปรับให้เรียบไปเลยนะครับ จากนั้นล้มตัวนอน ยืดอกกดสะบักหลังล่างเราเนี่ยจะไม่ติดกับเบาะครับ จากนั้นตัวบาร์เนี่ยเราจะวัดตัวบาร์ความกว้างเนี่ยคือในจังหวะที่เราลงมานะครับ ข้อมือข้อศอกของเราจะตรงกัน ไม่แคบไปหรือกว้างจนเกินไปนะครับ ถ้าอยู่ในลักษณะที่ตั้งฉากกัน มุมศอกของเราจะทำมุมกับตัวลำตัวเนี่ยประมาณ 45-60 องศา เราจะให้ตัวบาร์เนี่ยลงมาบริเวณตรงอกกลางของเรา ไม่อยู่บนไปหรือล่างเกินไปนะครับ ให้อยู่ตรงกลางพอดีปุ๊บจากนั้นหายใจเข้า ดันตัวบาร์ขึ้น หายใจออก เกร็งบริเวณอกของเรา จากนั้นต้านลงช้าๆ หายใจเข้าให้อกยืดสุด ด้านหายใจออกโฟกัสบีบกล้ามเนื้ออก ต้านลงช้าๆปุ๊บดันโอเค ข้อควรระวังในท่านี้นะครับ คือมุมศอกของเราเนี่ยพยายามอย่าให้ตอนจังหวะลงเนี่ยอย่าให้มุมศอกของเราเปิดกว้างขนานกับหัวไหล่เด็ดขาด ไม่งั้นเนี่ยหัวไหล่ของเราเนี่ยจะบาดเจ็บนะครับผมพยายามกดมุมศอกลงมาให้ทำมุมที่ 60-45 องศา ดันขึ้น ลงอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือหลังของเราเนี่ยจะต้องยืดอกตลอดเวลา ถ้าหลังเราโก่งเมื่อไหร่เนี่ยมันจะไม่โดนกล้ามเนื้ออกของเราเลยนะครับเมื่อเล่นเสร็จปุ๊บล็อกตัวบาร์วาง ครับนี่ก็คือวิธีการเล่น Smith Bench Press ที่ถูกต้อง อย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับ